สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ของฟรีน้อยหน่อยนะคะน้องๆแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่แป้งชมจะพยายามหาของฟรีมาให้น้องๆนะคะ และของฟรีชิ้นนี้นะคะ จะเป็นเจ้าตุ๊กตานกอินทรีอเมริกันนะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่ 16,000 ชิ้นค่ะ ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยมันจะอยู่หัวไหล่ของเรานั่นเองนะคะน้องๆคนไหนที่เคยเล่นแบบนี้แล้วน่าจะเข้าใจค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไงสำหรับใครที่เคยเล่นแล้วนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเดินตรงมาที่โรงหนังได้เลยนะคะ มาคุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อนเพื่อทำการรับ quest ค่ะ ซึ่ง quest ของน้องๆกับพี่แป้งชมอาจจะไม่เหมือนกันหากน้องๆเหมือนของพี่แป้งชมให้ warp มาตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงป้ายรถเมล์แล้วเราจะ warp มาอีกโลกหนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้น้องๆนะหาของแบบพี่แป้งชมนะคะ ที่เป็นโหลใส่แยมแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 5 โหล ซึ่งโลกนี้จะมีแค่ 2 โหลค่ะ แล้วเราก็กลับไปที่โลกเดิมของเรานะคะ ซึ่งโหลที่3เนี่ยจะอยู่หลังนะคะรถไอติมนั่นเอง จากนั้นโหลที่4เนี่ยจะอยู่ตรงทางที่เราเกิดนะคะ ด้านหลังตรงกำแพงตรงนี้ ส่วนโหลที่5เนี่ยจะอยู่ในบ้านหลังประตูเขียวค่ะให้น้องๆนะคะ เดินขึ้นไปนะคะ ชั้นบนสุดคือชั้นที่3นะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆจะเจอกับโหลนั่นเองค่ะ แล้วให้น้องๆนะคะ เดินกลับไปคุยกับผู้หญิงที่โรงหนังเหมือนเดิมเพื่อทำการปิด quest นะคะ เราจะได้มาแล้วจากนั้นเขาจะพาเราไปดูหนังสักแป๊บหนึ่งประมาณ 30 วินาทีก่อนนั่นเองนะคะ และให้เรามากดรับของฟรีตรงนี้คำว่าเคลมเนี่ยจะขึ้นสีเขียวค่ะน้องๆจะเห็นว่าสต็อกด้านข้างเนี่ยมันจะขึ้นว่า 600 ใช่ไหมคะหากมันขึ้น0เนี่ยแปลว่าของมันหมดนะคะน้องๆต้องรออีกทีตอนเวลา2ทุ่มนะคะ ซึ่งหากเห็นว่าของมันเหลือ0เนี่ยให้น้องๆเนี่ยอย่าเพิ่งทำนะคะ ให้ทำเวลาใกล้ๆสัก2ทุ่มแล้วน้องๆค่อยทำดีกว่า ซึ่ง quest ของน้องๆอาจจะไม่เหมือนพี่แป้งชมนะคะ ใครทำพร้อมกับพี่ก็จะได้ quest เหมือนพี่เลย